สดน้ำ แซ่บของแท้เลย สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็ได้ ต้มส้มปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง2ตัวเด้อครับเด้อพุ่นน่ะตัวบักใหญ่เองเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะโอ้ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน <laughs> ขาวจนพูนเลยครับ ใส่ผักกะแยงนะครับแล้วก็ใส่บักขามอ่อนเนาะครับเนาะ แซ่บๆแน่นอนเลยมื้อนี้ก็มีตำถั่วพี่น้องตำถั่วเผ็ดๆเลยนะครับ เผ็ดๆเลยเด้อ <laughs> แล้วก็ มีแจ่ว พริกป่นนะครับเนาะครับแจ่วพริกป่น อ้าวแซ่บๆนำกันมีผักนอก ผักเวียนก็มีป่ะนี่ <laughs> นะครับผักขะแยง มากินกับตำบักถั่วนะครับพี่น้องเด้อนะครับ แซ่บๆนำกัน ผักกาดห่อนะครับอันนี้ผักแพรวจะก็มายังผักแพรวก็ได้ <laughs> เอามาใส่นำกันพี่น้อง ฮะแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเด้อข้าวเหนียว ห่อนๆที่ตรงหน้าเมื่อเก่าล่ะครับพี่น้องเด้อ ฟังเสียงนกเขาไปนำ สดก่อนนะพี่น้อง สดปลาค่อใหญ่แหละ แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้องนัวขนาด <laughs> ต้มเองเลย การวิธีการต้มนะผมเอาไว้ในท้ายคลิปนะครับเด้อจงไปเบิ่งที่หลังนะครับเนาะครับกินก่อนมื้อนี้ <laughs> มาเสียบๆนำกัน ตำบักถั่ว เผ็ดๆ เป็นอาหารบ้านๆเฮาครับ มาตำบักถั่ว โอ้โห เนื้อขาวจนพูนเลยครับ แซ่บของแท้เลยบัดนี้ แจ่ว นี่เลยครับฝากแฟนเพจนะครับเด้อเฟซบุ๊กนะครับเนาะ แฟนเพจก็ ฮ่องป่ง Hongpong Channel ครับเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับเด้อ นะครับ ก็ฝาก กดติดตามให้นำแน่นะครับเด้อ เพื่อพี่น้อง อยากมาคุยกันนำนะครับบางทีเพจYouTube อาจจะบ่ได้คุยกันเนาะครับเนาะอาจจะมีคอมเมนต์ซื่อๆนะครับ แต่ว่า Facebook เนี่ยมันก็สามารถทักทายหรือว่าคุยกันนำได้ครับพี่น้อง อ่ะแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ ยุบมาเลย ข้าวเหนียวติดมือหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่เล่นดินป่ะ บรรยากาศดีๆนะครับเด้อครึมๆนะครับ ฝนตกมาข้าวหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็อยู่ในบ้านให้เรา <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงนกเขาหายเสียไปใส่หลัง <laughs> นกเขา สดน้ำ แสบของแท้เลย เขาติดมือ เริ่มท่าน้ำมันไป เริ่มท่าน้ำมันน้ำ ดูมันติดมือ ติดไปเบิดเลย <laughs> เสียงนกเขาไปแล้วครับ บ่อยเบาหา ห้องเลย ผักกะแยง นี่ผักกะแยงสด แยงสดพี่น้อง ต้องกินกับตำบักถั่วดูดิ โอ้แซ่บของแท้เลยว่ะ กินใส่ปลาคอน่าจะหนาว <laughs> โอ้ ติดขนาดมือครับ ติดมือขนาด ข้าวเหนียวอะไร ตักมาใหม่นี่เลยด้วย ขอใหญ่2ตัว สดเอาน้ำอยู่กับพี่น้อง <laughs> ส่วงหา ผิดอย่างเดียวเขาติดมือไว้ <laughs> ตั้งขนาด สดเป็นสดเลยครับพี่น้อง ลมมาแล้วเว้ย แซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บของแท้เลย ตำบักถั่วกันในการนะเผ็ดขนาด ตำเองเผ็ดเองเลยพี่น้อง ใส่ถ้วยใส่เลย แนมเห็นเบิดเลย โอ้ยแซ่บนะพี่น้อง บ่ได้กินต้มปลาค่อโดนแล้วครับ มีแต่ซอยนะครับเนาะ เมื่อก่อน กินปลาวันนี้ก็จัดปลาอีก สดน้ำไปมาอิ่มได้ปะเนี่ย หม่างนะครับพี่น้อง หม่างหัวเลยปะเนี่ย หม่างหัวมันกันนะ กินแบบนะครับ ปลายำนี่มันแสบเลยพี่น้องนะ เขาไม่ปลามันเนี่ย หัวลมออกปลากำลังบืน แสบนะ กินแก้มมันกัน เผ็ดขนาดวะ กระแยง หอมห่วยๆเลย มาเลยพี่น้อง ใส่ปลาค่อครับ <laughs> แซ่บขนาดว่า บรรยากาศในบ้านฟังเสียงนกเสียง เห็นไหมครับเด้อ เสียงนกเสียงลมไป <laughs> นกเขาก็มีไหม ในบ้าน โอ้ แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ขึ้นมา จะขับก่อนเนาะ เขาติดมืออะไร นัวน้ำปลาแดกนะ อิ่มแล้วบัด ตำแจ่วกันพี่น้อง อิ่มครับ เบิดเลย สดน้ำไม่ไหวกัน เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะก็ได้ ต้มส้มปลาค่อใหญ่พี่น้อง2ตัวตัวบักใหญ่นะครับ <laughs> ใส่ผักกะแยงแล้วก็ใส่บักขามอ่อนนะครับพี่น้องแซ่บของแท้แล้วครับนะครับกินกับตำบักถั่วนะครับก็ เผ็ดๆเลยพี่น้องเด้อ เข้ากันดีขนาดนะครับเป็นอาหารบ้านๆเฮากินง่ายๆเลยครับก็ ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ก็ ฝากนะครับพี่น้องฝาก แฟนเพจนะครับ Facebook แฟนเพจนั่นเองครับเด้อช่องฮ่องป่ง Channel นะครับเพื่อพี่น้องอยากเข้ามาทักทายนะครับกัน ส่งข้อความยังมาว่ากันไปนะครับเนาะส่ง message ทักทายกันมาได้ครับพี่น้องนะครับ เอา คือเก่าพี่น้องเนาะฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกทุกท่านนะครับเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับครับวันนี้ก็ได้ปลาค่อใหญ่มา2ตัวนะครับพี่น้องเด้อ ตัวบักใหญ่นึงซ้ำแขนแหละพี่น้องเด้อนะครับก็ ยังบ่ตายเด้อมันยังเหี่ยวๆอยู่ <laughs> นะครับก็ว่าสิมาต้มส้มนะครับใส่ผักกะแยงนะครับผักกะแยงงามๆไปเอามาจากหน้านะครับเนาะคุณนะ งามๆไปเก็บมานะครับสดๆเลยแล้วก็มีวัตถุดิบเฮาก็จะมีผักหอมแดงบักพริกแห้งนะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดพี่น้องสูตรบ้านๆเฮานะครับพี่น้องเด้อแล้วก็บักขาม ส้มนะครับ ใส่ซ้ำหนึ่งนะครับเพื่อจะใส่หลายใส่หลายซ้ำนี้มันก็ส้มไปรวยเลยแหละ <laughs> นะครับ แล้วก็มีผักหอมนะครับเนาะหอมบัวนะครับอ่ะตอนนี้เขาไปคั่วปลาค่อนะครับเนาะ ซอเก็ตกับพี่น้องเด้อ บ่ได้เห็นตอนบดโหดครับ <laughs> ตอนนั้นตัดไปนะครับ ซอเก็ตกัน เดือดแล้วครับ ใส่ เกลือเข้าไปครับส่วนหนึ่ง ใส่นี่เข้าไปครับข่า ตะไคร้นะครับเนาะ หอมเข้าไปเลยครับหอม ตามด้วยพริกแห้งครับไปเลย ขามใส่3หน่วยก็พอมันสิส้มครับพี่น้อง <laughs> ใส่หลายสิส้มครับใส่น้ำมันครับ หอมไปเลย สูตรบ้านๆง่ายๆครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเลยอ่ะปิดฝาเลย ฮะเดือดแล้วครับพี่น้อง ใส่ปลาเข้าไปเลย ไปเลย บักขามนี่เหมือนจะส้มแล้วครับเพราะต้องตักออกหน่อยนึงนะครับเพื่อ ตักออกก่อน แต่มันส้มเปื่อยแล้วครับ สุกแล้วพี่น้อง ไหวพี่น้องใส่น้ำผงชูรสไปก่อน ใส่น้ำปลาไปเลย ข้าวแห้งหมดเลยครับมันสิเปื่อย <laughs> ลุก ซิมกันเด้อพี่น้องเด้อ นัวนะพี่น้องแซ่บของแท้เลยครับ <laughs> ใส่หอมเข้าไป นิดนึง ที่ในหอมเข้ากันครับ ตบท้ายด้วยผักกระแยงงามๆครับ ต้มปลาค่อใหญ่ ใส่ผักกระแยง ต้มปลาค่อใหญ่ ใส่ผักกระแยงครับพี่น้องอ้าว แซ่บๆนำกันนะครับเด้อ